เป็ดบาบารี่นี่คือหยังน้องอา
เป็นเป็ดเนื้อครับผม เนื้อเขาจะหลายจะมันหลายครับ
น้องอาเลี้ยงหลายปานใดเนี่ยประมาณจักตัว
โอ้ครับทุกคอกตอนนี้ก็เป็นพันแล้วครับ
พันกว่าตัวเลยบ่
พันกว่าแล้วครับผม
อ่าพันกว่าตัวครับ
อัตราส่วนของเฮานี่สิใส่เป็นตัวเมียสี่ตัวต่อตัวผู้หนึ่งตัวเงี้ยครับเอ่ออยู่นี่เริ่มต้นจะมีสางอยู่แล้วประมาณ
ครับ
สามสี่ หน่วยครับก็เลยอ้อมคอกกันคอกไว้แล้วก็เฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกบล็อกไข่เขา
ครับ อ่า ครับ อันนี้คือเฮ็ดจากอิฐบล็อกนะครับเนาะเป็นรางสำหรับฟักไข่
ตอนแรกอะเฮ็ดโรงเรือนนะครับ มันเหลืออิฐบล็อกพอดี ก็เลยเอาอิฐบล็อกมาก่อดีกว่า
ครับ
โดยที่เฮาแบบบ่ต้องไปซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยครับ
เห็นมีแกบข้างล่างนี่คือเราเอามาใส่บ่หรือจั่งใด
แม่นครับ ผมเอามาใส่ครับบ่ให้เขาเจ็บตีนจักหน่อย
อ๋อ
บางคนบ่มีสระก็เลี้ยงได้คือกันครับ
ครับ
เป็นกระบะปูนหรือเป็นอ่างปูนขึ้นแบบนี้ก็ได้แปดคูณสี่เมตรเนี่ยเฮาก็ใส่เป็ดประมาณสักสามร้อยตัวถ้าเลี้ยงกินในหมู่บ้านเนาะให้เศษอาหารให้หยังเขาเขาก็ใหญ่คือกันครับอยู่นี่จะเป็นซื้อวัตถุดิบของอาหารมาแล้วผมมาผสมเอาที่นี่จะให้เป็นเช้ากับแลงครับเขาอยากได้ไข่เร็วเนาะจะไปรับเป็ดสาวมาเลี้ยงกับอีกแบบนึงเฮาซื้อลูกเป็ดมาเลยก็สิประมาณห้าหกเดือน
ท่านผู้ชมครับนี่ครับไข่เป็ดเก็บซุมื้อเลยบ่ครับ
เก็บทุกมื้อครับ เตรียมเอาไปฟักอยู่ฟาร์มก็จะเป็นขายเป็ดขุน
ครับ
กับลูกเป็ดนะครับยอดขายหลักๆมาจากลูกเป็ดที่เฮาฟักขึ้นมานะครับ
ครับ
ขนาดโตขึ้นอยู่กับขนาดไข่ครับ ผมก็เลยเลือกแต่ไข่หน่วยใหญ่เข้าตู้หน่วยน้อยบางเทื่อก็คัดออก
อืม
เป็ดอยู่ฟาร์มนี่ถ้าบ่ถึงร้อยตัวจะขายประมาณสี่สิบครับ มารับที่ฟาร์มเอง ถ้าประมาณร้อยตัวขึ้นถ้ามารับอยู่ฟาร์มก็ขายให้สามสิบห้าครับผม
เดือนหนึ่งนี่ขายหลายบ่ครับ
ประมาณพันกว่าตัวครับ ประมาณนั้นต่อเดือน
อ๋อสามสิบห้าก็เดือนละสามหมื่นห้า
สามหมื่นสามหมื่นห้า สี่หมื่นแล้วแต่แต่รอบบ่ทันได้ขายซุ้มใหญ่เด้ ซุ้มใหญ่ก็จะเป็นก้อนที่หลังครับ
ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับพามาดูอาชีพของคนเลี้ยงเป็ดสร้างรายได้นะครับเป็ดที่เห็นอยู่ทางหลังก็คือเป็ดบาบารี่นะครับตอนนี้อยู่กับเจ้าของฟาร์มแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมน้องอานะครับ เป็นคนดูแลฟาร์มเป็ดชอโชคบุญยังฟาร์มครับผม
ครับ ฟาร์มของอยู่ไสครับเนี่ย
จังหวัดสารคามครับผม อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสารคาม จะอยู่ตรงข้ามกับสนามโคกระบือ
อ๋อครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมสิพาทีมงานรายการมาขอความรู้จากน้องอาถ้าอยากเลี้ยงเป็ดบาบารี่คือน้องอาเนี่ยต้องเตรียมจังไดดูแลจังไดรวมถึงเลี้ยงแล้วเอาไปขายไสนะครับเนาะ
ครับผม ได้ครับ ได้ได้
ตอนนี้กำลังเฮ็ดเองครับเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังเก็บไข่ครับผม
อ๋อกำลังเก็บไข่เลยครับเอามามามาเอาเดี๋ยวปอนไปน้ำนะครับเนาะเรากับไทยไปน้ำโอเคครับเริ่มเลยครับ
เนี่ยเก็บไข่ช่วงเช้าครับ โอเคครับ
เก็บไข่นะครับ
นี่ครับเก็บไข่
ไข่ที่เห็นนี่ไข่เอียงครับ
เป็นไข่เป็ดบาบารีครับผม
ไข่เป็ดนี่บ่อ๋อครับ
เพราะว่าเขาจะเก็บไปไว้รอเข้าตู้
ครับ
ช่วงวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าอยู่นี่จะเอาเข้าตู้อาทิตย์ละเทื่อครับผม
ครับ เก็บซุมื้อเลยบ่ครับ
เก็บทุกมื้อครับ เก็บช่วงเช้า เพราะว่าอยู่นี่จะมีเอ่อมีกามากินครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมบ่ได้คุ้ม
ครับ
คอกลบคอกไว้
เขามาในทางในเลยบ่
ใช่ครับ บางเทื่อก็ย่างครับว่าจิกินอย่างเงี้ยก็มีครับ
ปาดคือกล้าวะ
ต้องต้องตื่นก่อน ต้องตื่นก่อนเขาจักหน่อย
<laughs> ครับ
กานี่สัตว์ตื่นเช้าครับ ว่า
เลี้ยงเป็ดบาบารี่
ใช่ครับ ใช่
เป็ดบาบารี่นี่คือหยังน้องอะนิยามให้นะ
เป็นเป็ดเนื้อครับผม เป็นเป็ดเนื้อแม่นเป็ดบาบารี่นี่มันเป็นเหมือนเป็ดสายพันธุ์มัดโควีกับเอ่ออีกสายพันธุ์นี่แหละครับผมจำเขาบ่ได้
เป็นเป็ดเนื้อ ครับ อืม
แต่ว่าเป็นเป็นสายพันธุ์ที่เขาแบบผสมบีดออกมาเป็นเป็ดเนื้อเลยเฉพาะครับมันจะบ่เหมือนเป็ดเทศ
สำหรับ สำหรับคนที่เอาไปกินเอาไปลาบจังซี่นะครับเนาะหรือว่าเอาไปเฮ็ดกับข้าว
ครับผมสำหรับเอาไปลาบ แม่นครับจะเป็นแบบนั้นใช่ครับเหมาะเพราะเนื้อเขาจะหลายจะมันหลายครับมันจะแซ่บเนี่ยครับ
อันนี้น่าจะเหมาะเลย ครับผม อืม นี่ครับ ไข่เป็ดบาบารี่ไข่ใหญ่เนาะครับเนาะเขาบ่นิยมกินไข่บ่ครับจั่งใด
ครับไข่ มันบ่คุ้มครับ
อ๋อ
แม่นเราเรากินไข่เราไปกินไข่แบบเอ่อเป็ดธรรมดาก็ได้ครับเป็ดเป็ดดำที่เขาเลี้ยงแบบเป็นเป็ดไข่โดยโดยตรงครับผมแบบนั้น
ครับ อืม
แต่แบบนี้นี่ก็กินได้เหมือนกันครับแต่ว่าเขาบ่ได้ไข่แบบไข่ตลอดเหมือนเหมือนพวกนั้นนะครับ
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับนี่ครับ ไข่เป็ด แต่ว่าไข่เป็ดนี่สิเอาไปอั่นเอาไปฟัก
ครับผมเอาไปฝัก
อ๋อเอาเอามาตั้งไว้นี่ก่อน มันย้อนแสง โอเคครับ เอาวางครับ อืมครับผมกสิมาเก็บจังซี่ซุมื้อเลยบ่ครับ
แม่นครับเก็บทุกมื้อ
ครับผม
เก็บทุกมื้อแล้วก็เราก็จะเอาไปไปไว้รวมกันอยู่ข้างนอกครับเพราะ
ครับ อืม
ว่าเพื่อที่จะเอาเข้าวันเข้าเข้าตู้วันอาทิตย์นี่แหละแล้วเราเก็บเก็บบ่ให้มันเปื้อนบัดเพื่อบางตัวเขาก็เข้าเข้าไปขี้อย่างเงี้ยครับเข้าไปขี้ใส่เข้าไปเฮ็ดให้ไข่สกปรก
ครับ ครับ อ่า
แล้วไข่ก็จะแบบมีแบบเชื้อโรคเข้าแล้วไข่ก็จะเสียได้จังซี่ครับ
ครับ
ด้วยเหตุนี้ก็เลยได้เก็บเข้าไป
อันนี้คือเตรียมเอาไปใส่ เอาไปฟักในในตู้
ใช่ครับ แม่ครับเตรียมเอาไปฟัก
เลี้ยงทั้งหมดจากตัวครับที่นี่
อยู่นี่สิมีทั้งหมดประมาณสักสามร้อย สามร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับ
เฉพาะโรงนี่หรือว่าทั้งหมดเลยครับ
เฉพาะลงเฉพาะลงนี่ถ้าถ้าเป็นอีเลี้ยงด้วยก็จะอีเลี้ยงจะอยู่ที่ประมาณร้อยยี่
อ๋อ มีเป็ดอีเลี้ยงพร้อม
อีเลี้ยงแม่ครับมีมีแต่ว่าบ่บ่หลายครับ
ครับ
มีมีมีแต่อยู่นี่จะเป็น
ถ้ารวมทั้งหมดเลยเหรอครับ ทั้งหมดในในคอกของทุกคอกเลยประมาณจักตัว
โอ้ถ้าทุกของตอนนี้ก็เป็นพันแล้วครับ
พันกว่าตัวเลยบ่
พันกว่าแล้วครับผม
ปาดพันกว่าตัวครับ
อยู่ฟาร์มก็จะเป็นเป็ดเอ่อขายเป็ดขุน
ครับ
กับลูกเป็ดนะครับก็จะมีซุ้มเป็ดน้อยที่ผมเตรียมตัวขุนเพื่อจะขายช่วงเดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นตรุษจีนนะครับจะขายใส่ตรุษจีนกับขายใส่สงกรานต์อย่างเงี้ยครับคนกลับมาบ้านก็ได้ขาย
ครับ อืม อ๋อครับผม
ช่วงปีใหม่เมื่อกี้ก็ก็ขายไปเบิดของนึงครับเพราะว่าคนคนกินปีใหม่กัน
ครับ คือจั่งซี้นะครับ ในในการเลี้ยงเป็ดไอ้บาบารี่เนี่ยครับที่มีขายอยู่สองแบบ
ครับผม
ถ้าผมเข้าใจบ่ผิดก็คือหนึ่งก็คือขายเอ่อไข่ฟักที่เอาไปเฮ็ดเป็นตัวน้อยแล้วแม่นบ่ครับ
ครับขายขายลูกเป็ดครับแม่น
ขายลูกเป็ดเพิ่นเอิ้นขายลูกเป็ด แบบที่หนึ่งก็คือขายลูกเป็ด แบบที่สองก็คือขายอ่าขายเนื้อ
ขายเนื้อครับ
อืมจั่งลูกเป็ดเนี่ยขายจั่งใดครับ
จะลูกเป็ดอยู่ฟาร์มนี่ถ้าบ่ถึงร้อยตัวจะขายประมาณสี่สิบครับมารับที่ฟาร์มเองเพราะว่าถ้าถ้าค่าขนส่งมันก็จะสูงเนาะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าประมาณร้อยตัวขึ้นถ้ามารับอยู่ฟาร์มก็ขายให้สามสิบห้าครับผมแต่ว่าถ้าถ้าให้ส่งนี่ก็จะคิดค่าส่งเพราะว่าอยู่หั้นก็ต้องก็มีค่าส่งเนาะผมคิดสี่สิบห้าบาทนะครับ
ครับผม อืม
รวมส่ง
ครับ
เหมือนกล่องกล่องละร้อยตัวลูกเป็ดครับ
ส่งนี่คือส่งทางใดส่งออนไลน์บ่ครับ
เอ่อส่งส่งออนไลน์ครับส่งให้ลูกค้าออนไลน์ลูกค้าแบบอยู่ต่างจังหวัดจังซี่ครับก็คือจะเป็นรถรถส่งไก่ทั่วไปนี่แหละครับ
อืม ครับ ครับผม อ่ะ ยืนเว้าครับที่นี่ปวดขา เอ่อที่นี่เราจังของเนี่ยน้องน้องอาเลี้ยงหลายปานใดเนี่ยเฉพาะโซนเนี่ยไปฮอดนะ
อ๋อตั้งแต่คลองเนียนบ่ครับคลองเนียนสิประมาณสักสามร้อยครับ
สามร้อย
แม่นอันนี้จะรวมประมาณตัวเมียนำแล้วตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อสามร้อยตัวนะครับแบ่งยังไงว่าตัวผู้ซ้ำใดตัวเมียซ้ำใดให้เนี่ย
อัตราส่วนของเฮานี่สิใส่เป็นตัวเมียสี่ตัวต่อตัวผู้หนึ่งตัวอย่างเงี้ยครับ
ครับ สี่ต่อหนึ่ง
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นตัวผู้ตัวผู้นี่ประมาณสักเจ็ดสิบ
ครับ ครับ
ประมาณนั้นครับ
แล้วแต่สมมติพี่อยากเลี้ยงเอาพี่ต้องไปเอาอันตัวน้อยหรือว่าตัวเป็นสาวมาเลี้ยงหรือว่าจังใด
มีสองแบบครับถ้าเฮาแบบว่าเฮาอยากได้ไข่เร็วเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องว่าไปหาบางคนเนี่ยเขาอยากปลดปลดเป็ดปลดเป็ดออก
ครับ
เฮาก็จะแบบจะไปรับเป็ดสาวมาเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับกับอีกแบบหนึ่งเฮาซื้อลูกเป็ดมาเลย
อืม ครับ
แต่ว่าต้นทุนนั้นลูกเป็ดอ่ะก็จะถูกกว่าแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการเลี้ยงสูงเอ่อโดนโดนกว่าจังซี่ครับ
ครับ
ก็คือต้องใช้เวลานิดนึงกว่าเขาจะฟักกัดจิกประมาณห้าหกเดือนประมาณหกเดือนเนี่ยเต็มที่หกเดือนก็จะเริ่มไข่หมดครับจะเป็นเป็ดเต็มเต็มอายุเขาเริ่มผสมได้แล้วก็เริ่มไข่ได้
อืม ครับ ครับ อืม
ครับผม
แต่ว่าคันสำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงกินในในในบ้านเนี่ยของเอาซื้อเนี่ย
เอาเป็นลูก
เอาตัวน้อยๆก็ได้เนาะ
ดีกว่าครับ
ครับ
ตัวน้อยๆดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเลี้ยงกินในหมู่บ้านเนาะเลี้ยงเลี้ยงธรรมดาหลังบ้านจังซี่
ครับ
พอได้ให้เศษอาหารให้หยังเขาเขาก็ใหญ่คือกันครับเพราะว่ามันก็ต้องแบบบ่ได้ต้องเอาตัวใหญ่จังซี่ก็ได้ครับ
อืม ครับ แต่ว่าคันเลี้ยงในเชิงธุรกิจอยากเอาไปเพาะขาย
ครับ
แนะนำเป็นเป็ดใหญ่หรือว่าเป็ดสาว
เป็นเป็ดใหญ่ จะจะเร็วกว่าครับแม่น
อ๋อครับ
เป็ดสาวคือจะต้องบ่ต้องไปไปถาเขาเขาใหญ่ไหมครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเลี้ยงอีกแป๊บเดียวเขาก็ให้อาหารอีกแป๊บเดียวเขาก็ใหญ่กับกับไข่ได้แล้วจังซี่ครับ
ครับ อืมมาในที่นี้การเตรียมโรงเรือนหรือการเตรียมคอกเตรียมอย่างไรครับที่นี่
เอ่ออยู่นี่เริ่มต้นจะมีสางอยู่แล้วประมาณ สามสี่ หน่วยครับก็เลยอ้อมอ้อมคอกกันคอกไว้แล้วก็สร้างโรงเรือนขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกบล็อกไข่เขา
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็เฮาก็คอกนี้เฮาก็วัดว่าสักประมาณสักแปดคูณสี่เมตรเนี่ยเฮาก็ใส่ลูกเป็ดเอ้ยใส่เป็ดประมาณสักสามร้อยตัวแต่ว่าแปดคูณสี่เมตรเนี่ยเฉพาะโรงเรือนเด้ครับ
ครับ
ข้างนอกก็เป็นทรายอีกก็คือมันมันกว้างอยู่แล้วครับเขากระจายตัวเขาอยู่กันอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ช่วงให้อาหารเนี่ยเขาจังจะ
เขาเขามีพื้นที่ป่ะว่าสมมติว่าขนาดเท่านี้เลี้ยงเป็ดเท่านี้เขามีแบบมีสเปคบ่ครับ
มีครับมีมีเหมือนเขาเป็นตารางเมตรตารางเมตรหนึ่งนี่เขาจะบ่ให้เลี้ยงตารางเมตรหนึ่งก็จะบ่ค่อยหลายเนาะเลี้ยงสักสิบตัวก็พอได้ครับผม
อืมสมมติผู้ใดมีพื้นที่หลายก็ไปคูณตารางเอาแล้วก็จังคูณเป็ดเข้าไป
เอ่อเลี้ยงเลี้ยงได้ ครับผมเลี้ยงได้เลี้ยงได้
ครับ หนึ่งในการเตรียมนะครับก็ต้องมีโรงเรือนเนาะที่น้องอาบอกเนาะแล้วก็มีโซนที่เป็นน้ำนะครับแล้วก็มีบกหน่อยนึงข้างๆอืม
แต่ว่าพื้น ครับผมมีโรงเรือนมีพื้นที่ ครับผมบอกหน่อยหนึ่งจริงๆบางคนบ่มีสระก็เลี้ยงได้คือกันครับเพราะว่า
ครับ เลี้ยงในคอกเลยสิก็ได้แล้วบ่
เลี้ยงในคอกเป็นโรงเรือนปิดก็ได้ครับแต่ว่า
เอาบ่
มีเป็นกระบะปูนหรือหรือเป็นอ่างปูนขึ้นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าแบบนั้นจะทำให้เหมือนเป็นโรงเรือนปิดเนาะมันก็จะแบบให้ไออัพจักหน่อยแล้วแบบว่าเป็ดจะเขาจะบ่ค่อยได้เล่นนานแล้วโตเขาจะค่อนข้างดำสกปรกอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ ครับ อืมครับ
อยู่นี่ครับก็เลยแบบเลือกให้เขาเล่นน้ำไปเลยเพราะว่าเขาจังแบบบ่ค่อยสกปรกเขาจะขาวอย่างเงี้ยครับ
นี่ครับ ครับ
แม่น
อ่าสำหรับคนที่พื้นที่บ่หลายก็สามารถเลี้ยงในโรงเรือนปิดก็ได้หรือว่าถ้ามีพื้นที่ก็น่าจะดีกว่ากัน
ปิดได้ครับปิดได้ ครับผม
นะครับเนาะเห็นมีอันอิหยังก็พวกอันแนวกั้นนะอย่างนี้เฮ็ดจุดประสงค์เพื่ออิหยังครับ
แนวกันคอกจริงๆเริ่มแรกก็คือกันเพื่อแบ่งแบ่งเป็นสัดส่วน
ครับ
สัดส่วนเป็ดอีเลี้ยงเป็ดบาบารี่ไข่บาบารี่ใหญ่อย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเป็ดเอ่อเป็ดขุนขายลูกเป็ดบาบารี่อย่างเงี้ยครับเป็ดอีเลี้ยงแต่ว่าก็เขาก็แรกๆก็ขอบสร้างคู่สาผมนี่สามารถค้นยางได้ครับ
อืม ครับ อืม อืม
ตอนนี้บ่เหลือแล้วครับผมก็เลยได้ใส่เป็นไม้ไม้ตอกกันไว้
ครับ
เพราะมันเขาเขาสอกกิน
<chuckles> อืม
กินก้อนหินกินดินอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่านอกจากที่เอ่อเป็นการแบ่งพื้นที่น่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกัน
ป้องกันเอ่อใช่ครับแม่นๆอย่างหนึ่งก็คือป้องกันสุนัขครับผมป้องกันหมาเพราะว่าแถวนี้นี่มีหมาครับยามมื้อแลงนี่วนแล้วครับแต่ยามกลางวันนี่ตอนกลางเว็นนี่ถ้าเห็นคนนี่สิบ่มาแล้ว
อ่าสัตว์ ครับ เออ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงดึกๆนี่จะมาครับจะมาเพราะว่าช่วงตะกี้ก็เลี้ยงเป็ดเนาะบ่ได้อ้อมก็ตายมื้อละสองสามตัว
อืม ศัตรูนี่ปกติสิเป็นอิหยังครับ
ถ้าเป็นเป็ดใหญ่เนาะหลักๆนี่สิมีแต่หมาแหละครับ
ครับ
แม่นหมาแต่ว่าถ้าคนถ้าคนนี่บ่ค่อยเห็นมาลักเด้ครับบ่เห็นมาบ่มี
<chuckles> มีงูมีหยังบ่ครับ
โอ้อยู่อยู่นี่มีงูครับแต่ว่าบ่ค่อยเห็นงูเหลือมงูงูใหญ่ปานใด
อ๋อมีแต่งูน้อยๆครับ
แม่นครับมันมันบ่ค่อยมีป่านะครับถ้ามีป่าจักหน่อยนี่อาจจะต้องต้องระวัง
อืม
เพราะว่าน้ำป่าเนี่ยงูเหลือมจะมีครับแต่ว่าอยู่นี่ตั้งแต่เฮ็ดมาก็เห็นแค่ตัวเดียวที่เหลือก็มีแต่หมากับงูหลักๆแต่ว่างูถ้างูน้อยบ่บ่เป็นผลกับเป็ดใหญ่อยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
แม่นครับ
อ่าทีนี้การเตรียมโรงเรือนเห็นมีแกลบข้างล่างนี่คือเราเอามาใส่บ่ครับหรือจั่งใด
แม่นครับผมเอามาใส่ครับ
จั่งซี้แหมแม่นบ่
ซื้อแม่นครับซื้อแกะมาใส่
อ๋อ
เอาปูไว้บ่ให้เป็นพื้นดินธรรมดาเลยครับแม่นบ่ให้เขาเจ็บตีนจักหน่อยเพราะว่าบางเทื่อเขาเล่นน้ำขึ้นมาแล้วมันเฮ็ดเจ็บตีน
ข้างล่างนี่เป็นอิหยังครับเป็น ดินธรรมดานี่บ่อ๋อ ครับ ใส่หลายบ่ครับน้องอาจั่งอั่นคอกเฉพาะโซนโรงเรือนเรานี่
จริงๆใส่หลายกว่านี้นะครับมันมันก็ยุบลงใส่ประมาณสักผมไปซื้อแกะมาเป็นกระสอบใหญ่นะครับ
อืม ครับ
กระสอบใหญ่ผมใส่ประมาณสักสิบกระสอบหรือจากให้หนาก็นั่นก็ใส่สักสิบห้า
อืม
สิบหกกระสอบแล้วแต่เฮาเลยครับ
ครับ ที่นี่ก็เป็นต้นทุนของเราอีก
ประมาณนี้ แม่นครับแต่ว่ากระสอบไอ้โรงสีถ้าไปกรอกอยู่โรงสีเขาบ่คิดแพงครับแม่นครับเขากระสอบละห้าบาท
ครับ ครับครับ แต่แนะนำก็คือต้องมีเนาะครับเนาะเพราะว่าในการย่างของเขามันสิ
แม่นมีมีดีกว่าครับแม่นครับมีดีกว่า
ครับอ่ามีแกลบมาโรยแล้วก็มีเห็นข้างๆมีห้างพร้อมนี่ครับมาเบิ่งห้างที่นี่
ครับมาโรยแล้วก็ แม่นรองรองห้างให้เขา จั่ง จั่งเก็บง่ายครับเพราะว่าถ้าเป็นเฟียงบางเทื่อมันมันจะชื้น
เอาน้องอาพาเบิ่งห้างครับ อันนี้คือเฮ็ดจากอิฐบล็อกนะครับเนาะเป็นรางสำหรับฟักไข่
ใช่ครับเป็นรางสำหรับฟักไข่
เฮ็ด เฮ็ดง่ายง่ายเลย
นะครับเฮ็ด
เราคือบ่เอาอั่น อันนี้บ่รู้ดอกว่า ที่เห็นลางฟาร์มเขาเอาอิหยังตะกร้าอิหยังซี้แหม
เป็น
ตะกร้าห่าง
แม่นครับ บางบางฟาร์มส่วนใหญ่
น้องอามีแนวคิดจั่งใด
เขาเป็นห่วงเนาะครับผมเห็นเขาเอาเป็นเออเป็นห่วงยางดิเอ่อล้อรถแม่นครับเขาล้อรถเขาล้อรถเลี้ยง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 
เป็นล้อรถเออ ครับ
ผมก็เลยว่าเอ้ยล้อรถก็บ่รู้สิไปซื้อก็เลยแบบบ่ซื้อดอกก็เลยแบบลองเอาอิฐบล็อกดีกว่าเฮาแบบพอตอนแรกอะเฮ็ดเอ่อเฮ็ดโรงเรือนเนาะครับมันเหลืออิฐบล็อกพอดี
อืม ครับ
ก็เลยลองเอาก็เลยเอาอิฐบล็อกมาก่อดีกว่าโดยที่เฮาแบบบ่ต้องไปซื้อเพิ่มจังซี่ครับ
ครับ ครับ
แม่น
อ๋อก็
บางเทื่อก็ใช้เป็นห่วงให้
ก็เลยกลายเป็นที่มาของเอาอิฐบล็อกมาใส่เนาะครับ
ล้อรถได้ แม่น
แต่ว่าก็เป็นสัดเป็นส่วนดีเดะ
ไข่ เป็นสัดเป็นส่วนครับมันมันแบบอาจจะข้อเสียอาจจะย้ายบ่ได้ดอกครับแต่ว่ามันแบ่งเป็นสัดส่วนได้จั่งซี้ครับเขาก็เลือกไข่ของเขาของไผของมันแม่นครับมันพอดีกัน
ครับ อืมล็อกแต่ละล็อกก็พอดีกัน งามตาพร้อมครับ เอาไปลองไปใช้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาสิมาไข่ยามเช้านะครับ
แม่นไข่ยามเช้าแต่ว่าตอนนี้บ่เหลือไข่แล้วเก็บไปหมดแล้ว
<laughs> ก็เก็บไปแล้วครับ ทีนี้มาในเรื่องของอาหารครับน้องอา อาหารนี่เราให้จั่งใดหรือว่าต่อมื้อนี่ให้หลายปานใดจั่งซี้
เอ่อต่อมื้อเป็ดสองคอกเนี่ยผมสิให้เอ่ออาหารสอบหนึ่ง
ครับ
ข้าวเปลือกสอบหนึ่งแล้วก็รำสอบหนึ่งนี่ผมสิผสมใส่กันนะครับผสมใส่กันแล้วก็ให้กินมื้อหนึ่งอาหารมื้อหนึ่งก็สิมื้อหรือมื้อละประมาณห้าร้อยครับแม่น
ครับ มื้อหนึ่ง
ครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
ต่อ ต่อคอกสามร้อยกว่าตัวนี่แม่นบ่ครับ
นะครับต่อคอกสามร้อยสี่ร้อยตัวเนี่ยประมาณนี้
อ๋อ วันละสาม วันละห้าร้อย
แม่น
ถัวเฉลี่ย
ห้าร้อยบาท
ให้หลายบ่ครับ จั่งโรงจั่งซี้แบบเอาเป็นน้ำหนักหรือกิโลจั่งซี้ให้หลายบ่
เราต้องเบิ่งว่าเป็ดเราเนี่ยช่วงกินหลายช่วงกินน้อยนะครับ
ครับ
แม่นอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมสิเบิ่ง
เอาแสดงว่ามันบ่ได้กินคือกันซุมื้อตั่วคัน
แม่นครับบางมื้อนี่บางมื้อนี่ผมให้กระสอบหนึ่งจั่งซี้ครับแป๊บเดียวหมด
ครับ
บางมื้อนี่เขาบ่ค่อยหิวคือเขาแบบเขาอยู่ตัวของเขาก็เหลือจั่งซี้ครับก็เหลือฮอดเที่ยงฮอดบ่ายจั่งซี้ครับแม่น
อืม ทีนี้ก็ต้องมาเบิ่งว่าแต่ละมื้อเขากินน้อยกินหลายปานใด
แม่นครับ
เติมตามปริมาณที่เขากิน
เติมตามปริมาณแต่ว่าถ้าให้เป็นเวลาก็ก็จะดีครับเพราะว่าผม
ครับ แล้วเราให้เวลาใดคะนี่
ที่นี่จะให้เป็นเช้ากับแลงครับ
เช้ากับแลง
ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงแลงเช้าแลง
ครับ แล้วก็มีน้ำเนาะฝั่งนั้นเนาะ
ครับผมเป็นน้ำ
ครับ แล้วอาหารที่เราให้จั่งใดครับ หรือว่าคำว่าให้จั่งใดคือว่าเรามีสัดส่วนโปรตีนอิหยังจั่งซี้บ่
อ๋ออาหารเป็ดไข่ของผมนี่ผมจะให้โปรตีนสิบเอ็ดเอ้ยสิบแปดครับ
ครับ
โปรตีนสิบแปดแล้วก็ผมจะผสมข้าวผสมรำเพื่อเพื่อลดต้นทุนมันลงจักหน่อย
อืม
เพราะว่าอาหารผมผมก็ทำเอง
อ๋อบ่ได้บ่ได้ น้องอาบ่ได้ซื้อ อั่น อาหารสำเร็จมาแม่นบ่
บ่ครับบ่ได้ซื้ออาหารสำเร็จมา
อ๋อ
อยู่นี่จะเป็นซื้อวัตถุดิบของอาหารมาแล้วผมมาผสมเอาครับ
มาปรุงเอง
มาปรุงเองครับปรุงอาหารเองอยู่นี่จะปรุงปรุงอยู่นี่จะปรุงอาหารเองครับเดี๋ยว
เฮ้ย อยากเห็นอยากเห็น ปรุงเองเลยบ่ครับ
ปรุงเองครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม
อ๋อไปไปย่างไปเบิ่งครับ อยู่ไสล่ะครับ
อยู่ทางหลังครับ
เอาไปครับ
ประตู
อันนี้บ่กระสอบหลายหลายนี่บ่
แม่นครับอยู่ทางหลังนี่ครับอ่าในส่วนห้องนี้จะเป็นห้องผสมอาหารครับผม
ห้องผสมอาหาร
ใช่ครับห้องผสมอาหาร
มีหยังแหน่ครับน้องอาอยู่ในนี้
อ่าอยู่นี่จะมีเป็นวัตถุดิบหลักๆก็คือเป็นข้าวโพดครับผมแล้วก็
ครับ
ครับ กากปาล์ม
เออ
แล้วก็ถั่วอบฟูเฟสครับ
ครับ
แล้วก็ กากถั่วเหลืองทีวีโอแล้วก็จะเป็นมันบด แล้วก็ปลาป่นครับปลาป่นจะเป็นปลาป่นเกรดสองโปรตีน
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วเรามีสูตรผสมจั่งใดหรือว่าปรุงจั่งใด
จะเป็น เอ่อที่ฟาร์ม
ทั้งหมดเนี่ยหลายๆ
นะครับ
ผสมกันจั่งใดครับ
ที่ฟาร์มจะมีสูตรอาหารอยู่แล้วครับอ่าก็คือเป็นสูตรอาหารตามในเอ่อในเว็บของเกษตรทั่วไปก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าผมก็เอามาปรับปรุง
อ๋อ ครับ ครับ
ปรับปรุงเปลี่ยนให้มันเป็นเหมาะเหมาะสมกับฟาร์มผมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีผมเฮ็ดเป็นชุดไว้อยู่แล้วครับ
อันนี้บ่ อ๋อ เอ้ยเบิ่งใกล้ๆครับ
นี่ครับ อันนี้อันนี้ตอนแรกก็เฮ็ดมากก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับมันมันมีปรับไปเรื่อย
ครับ อันนี้ข้าวโพดสามสิบ
นะครับ ข้าวโพดสามสิบปลาป่นกากถั่วเหลืองพวกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อันนี้กินได้ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เลยบ่ครับหรือจั่งใด
อันนี้จะเป็นของลูกเป็ดอย่างเดียวครับ
อ่า
ก็คือผมผมจะเฮ็ดเป็นลูกเป็ด
อ๋อมีอั่น
ใช่ครับของงัวของผมเฮ็ดเป็นเล่มไว้
อ๋อมีหลายไซส์มีหลายสูตร
แม่นครับผมเฮ็ดเป็นหลายสูตรไว้
ครับ
อันนี้เป็ดไข่ครับนี่ของเป็ดไข่
อ๋อ มีเป็ดไข่ วัตถุดิบก็คืออยู่ในอยู่ในนี้
อยู่ในนี้ครับ
ครับ
พอสูตรมันก็บ่ได้แบบว่าเฮ็ดยากขนาดนั้น
เพราะว่าแต่ละแต่ละช่วงอายุของเป็ดนี่ก็สิกินบ่คือกันเนาะ
แม่นครับกินบ่คือกัน
แล้วก็
ช่วงแรกๆเกิดเขาจะกินโปรตีนสูงครับ
ครับเอาเป็นหยังเราเราคือเฮ็ดเองเราคือบ่ซื้อ
ผมเห็นราคาอาหารสำเร็จรูปเนาะครับมันกระสอบละประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ครับ กระสอบละห้าร้อย
ราคามันสวนทางกันกับเอ่อราคาขายสัตว์เฮาอ่ะเหมือน
เออ
เหมือนกับ เอ่อผมจะอธิบายยังไงล่ะเหมือนกับขายไข่ได้แบบบ่กี่บาทแต่ว่าราคาอาหารสูงเนี่ยครับ
เออ ครับ
ตอนแรกก็เลี้ยงหมู ราคาอาหารหมูสอบละแปดร้อยอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาหมูเหลือห้าสิบบาทอย่างเงี้ยครับราคาลงลงสูงมากแต่ว่าสวนทางกับราคาอาหารอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ผมก็เลย search หาบริษัทที่เขาแบบขายอาหารวัตถุดิบอาหารเนาะ
ครับ
วัตถุดิบอาหารแบบก็เลยว่าเออลองสั่งเบิ่ง ลองสั่งเขาแล้วก็ไปรับเองนี่ครับผมเพราะว่าถ้าสั่งหลายเขาจังสิส่งผมสั่งผมเหมือนเอาหน่อยไหมครับก็เลยต้องแล่นไปรับเอง
ครับ อืมครับ
ครับผม
ทีนี้เราก็ไปซื้อมา มันก็สิได้ราคาถูกกว่าแต่ทีนี้ก็ต้องมา
ถูกกว่าครับ
อั่น ปรุงเอา
แต่ว่าแม่นครับมันอาจจะบ่ได้สำเร็จรูปเพราะว่า เขาต้องผสมเองเพราะว่ามันราคาถูกกว่าก็จริงครับ
ครับ
แต่ว่าเขาก็ต้องเสียเวลาในการแบบมาผสม
อืม
ผสมเป็นรอบรอบนึงก็ผมผสมรอบนึงอ่ะมันจะหนึ่งร้อยกิโลนะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยกิโลอ่ะผมอาจจะแบ่งเป็นสี่สอบสอบละยี่สิบห้าก็คือสี่สอบเนี่ยก็ให้ได้ประมาณสี่มื้อบางเสียครับลางมื้อก็บางเทื่อสี่สอบก็สามมื้อลางเสียครับผมก็เติมไปห้าเขาบ่อิ่มแม่นครับ
ครับ อืม ครับ อยู่ประมาณนี้ แล้วเราเฮ็ดอาหารเองนี่มันสิลดต้นทุนประมาณจักบาทครับต่อกระสอบ
ตอนเนี้ยกระสอบหนึ่งนี่สิอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยบาทจะอาจจะบ่เกินนั้น
สามร้อยแปดสิบ
ครับขึ้นขึ้นอยู่กับวัตถุดิบว่าวัตถุดิบของสัปดาห์นั้นราคาขึ้นราคาลงเนี่ยครับผม
ครับ จากที่เราไปซื้อกระสอบละห้าร้อยก็ลดไปร้อยกว่าบาท
ก็ ลด ร้อยกว่าบาทลดลงครับลดลง
อืม ครับ นี่ก็ลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าที่นี่ก็ต้องไปหาวัตถุดิบเองนะครับ
แม่นครับ
แล้วถัวเฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่เราให้หลายบ่ครับ
ถ้าคิดเป็นกิโลนี่ ก็สิประมาณสักหลายโลอยู่เด้ครับผมไม่ได้คำนวณแบบเป็นกิโลแบบผมคิดเป็นเป็นบาทเนาะ
อืม ครับ
เราเรียกว่าอ่ามื้อนึงเนี่ยผมให้มื้อละประมาณห้าร้อยแบบหัวอาหารอ่าห้ำ
ครับ
ข้าวเปลือกร่วมกันเนาะก็สิประมาณเดือนละประมาณหมื่นห้าบาทหมื่นห้าพันหมื่นห้าพันบาท
อืม
ประมาณนั้นครับผม
ครับ แสดงว่าเราต้องมียอดขายหลายกว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นะครับก็ได้เรื่อยๆครับจริงๆยอดขายก็ยอดขายหลักๆมาจากลูกเป็ดแล้วก็เป็ดเป็ดคุ้นเนี่ยจะเป็นโตโตเป็นก้อน
ครับ อ๋อ ครับ
ที่หลังอย่างนี้ไหมครับ
อืม
รายรายเดือนรายสัปดาห์จะเป็นลูกเป็ดมากกว่า
ครับ มีให้เห็นบ่ครับ
มีมี
อ่ะพาไปเบิ่งแหน่
มีพ่อได้อยู่ครับ
<laughs> ไป ไปดูลูกเป็ดครับที่นี่
ไปดูลูกเป็ดครับ
อันนี้คือโซนเลี้ยงลูกเป็ดทั้งหมดนะครับ
ซุ้มข้างในเนี่ยจะเป็นลูกเป็ดที่อยู่ในตู้นะครับในในคอข้างบนน่ะจะเป็นลูกเป็ดทั้งหมดเลยตัวนี้
ครับ ที่ได้จากการฟักจากตู้ทางพุ่นครับ
แม่นครับที่ได้จากการฟักจากตู้จากตู้ที่ที่เฮาฟักขึ้นมานะครับ
อ๋อ ครับ จับได้บ่ครับ จับได้จักตัวบ่
จับได้ครับจับได้
รบกวนน้องอาจับให้พี่นะ อ่า
ได้ไหมครับ
ครับ อันนี้มัน อันนี้มันจักเดือนหรือจักมื้อนี่ครับเนี่ย
อ๋อประมาณสามสี่หมื่นเนี่ยสี่หมื่นครับประมาณสี่หมื่น
อ๋ออ๋อ สี่มื้อตัวใหญ่ประมาณนี้เลยบ่
ครับผมแข็งแรงครับอ๋อขนาดโตขึ้นอยู่กับขนาดไข่ครับ
อ่า
อ่าครับถ้าถ้าไข่อ่ะหน่วยหน่อยกับกับโตน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าไข่หน่วยใหญ่ออกมาเนี่ยโตจะใหญ่จะแข็งแรงครับ
ครับ
ผมก็เลยเลือกถ้าไข่หน่วยใหญ่เข้าตู้หน่วยน้อยบางเทื่อก็คัดออก
อืม ครับ
ครับผม
ตัวผู้ตัวแม่นี่
<laughs>
<laughs> ยังเบิ่งทันได้ออก
เอ่อ จริงๆเขาเบิ่งได้อยู่ครับแต่ว่าผมผมเบิ่งบ่เป็นเขาเขาเขาจะปิ้นปิ้นตรงตูดเนี่ยเบิ่งครับแต่ว่าผมผมยังเฮ็ดบ่ทันได้เป็น
เออ ครับ ครับ ครับ
ผมย้านเขาเจ็บกับผมนั่นก็เลยแบบว่าส่งลูกค้าก็บอกลูกค้าค่าเพศนะครับลูกค้าก็โอเค
อืม อันนี้ คือคันซื้อตอนน้อยน้อยนี่คือบ่ทันได้รู้
อ่าครับผมผมผมบ่ทันได้รู้
ครับ
ถ้าถ้าใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ผมก็จับจับเบิ่งแล้วฟังเสียงเขาเอาครับตอนตัวผู้เนี่ยมันจะเงียบมันจะบ่ค่อยฮ้อง
อ๋อ ครับ อันนี้นะครับที่น้องอาบอกว่าเลี้ยงตั้งแต่ตอนเอาไปเลี้ยงตั้งแต่ตอนน้อยๆคือเอาซุมนี้ไปเลี้ยง
นั่นครับเอ่อที่เขาส่งมาก็สิส่ำนี้เลยครับ
อืม
แม่นตอนซื้อมาลูกเป็ด
ครับ
ประมาณนี้ครับ
จั่งซี้มันกินอาหารไปครับนี่
กำลังเริ่มกินครับ
ครับ
ประมาณสี่ห้ามื้อถ้าออกมาจากตู้เอ่อลูกเป็ดนะครับแรกเกิดเนี่ยเขาจะมีไข่เหลืองอยู่ในท้องเนาะ
ครับ ครับ
แม่นครับไข่เหลืองอยู่ในท้องเพราะไข่เหลืองเขาเขาเริ่มยุบปุ๊บไข่เหลืองเริ่มหมดหมดแล้วเขาจังสิหิวหิวแล้วเขาอาจจะฮ้องอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะแบบจะสิเริ่มกินก็จะย่างไปกินอาหารกินน้ำเป็นเนี่ยครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ แต่ก็เห็นทางในเริ่มใส่อาหารให้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
จั่งซี้ขายจั่งใด๋ครับน้องอาเนี่ย
จังสี่หน้าฟาร์มเนี่ยขายตัวสี่สิบครับแต่ว่าถ้าเอาหนึ่งร้อยตัวขึ้นไปผมให้ตัวละสามสิบห้าอย่างเงี้ยครับ
สี่สิบบาท ครับ แล้วซุมนี้ล่ะครับ
แต่ว่า
ซุมทางข้างนี่ล่ะ
ต้นมะขามนี่จะเป็นเป็ดที่ผมขุนไว้ครับ
ครับ
เลี้ยง
มันคือเก่าเก่าแต่ซุมนี้มันเป็นหยัง
เขากำลังผัดขนครับ
<laughs> ครับ
กำลังเปลี่ยนเปลี่ยนจากขนขนอ่อนมาเป็นขนขาว
ครับ ห้องนั่นล่ะครับ
เอ่อแก๊งนี่ก็เป็นแก๊งเพาะเองเนี่ยครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ห้องนั่นก็เหมือนกันครับจะเป็นอีเหลียงกับบาบารีห้องนั่นจะห้องนั่นจะน้อยน้อยก็ไอ้ตัวนี้ครับ
ครับ
ผมจะรอให้ขนเขาเริ่มออกขนขาวเริ่มออกผมจังสิปล่อยปล่อยลงเล่นน้ำเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเอาลูกเป็ดแรกเกิดหรือเอาแบบตัวเหลืองๆเนี่ยครับไปปล่อย
ครับ
ไปปล่อยข้างนอกอ่ะอ่าจะมีเหยี่ยว
ครับ
เหยี่ยวมากินกับกามากินนะครับ
กินเป็ดเนี่ย
กินเป็ดครับกินลูกเป็ดนี่เลย
ปาด
สาวใส่กินลังเดือนอยู่ขอบสางอยู่ทั้งหลังคาครับส่วนใหญ่เขาจะไอเอาไปกินทั้งทั้งหลังคาเลย
อ๋อ ครับคุบไปกินจั่งซี้เนาะ
คือไปกินเลยครับเคยเห็นแล้วโอ้ลูกเป็ดแบบหายหลายครับตะกี้เอาแบบอ่อนๆออกมา
ครับ
ส่วนที่ป้องกันได้ส่วนที่ตั้งสิรู้ว่าต้องทำยังไงป้องกันได้อีกาในผมก็ขาบ่ได้เยอะแล้ว
อืม ครับ
บ่เห็นมันเลยยังเว้นเนี่ยหายยังมื้อเช้ามาครับกับยามมื้อแลง
อืม
นี่ครับก็เลยต้องเอาร้อยเขาใหญ่จักหน่อย เหยี่ยวบ่เอากาเอาบ่ได้จังสิเริ่มปล่อยลงเล่นน้ำ
ครับ
จังซี้ครับ
ครับผมที่นี่พี่อยากรู้ว่าการสร้างรายได้ของเราเนี่ย จากการเลี้ยงเป็ดนี่มีแบบใดแหน่ครับน้องอา
สร้างรายได้จากการเลี้ยงเป็ดของผมตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสองช่องทางครับ
ครับ
ก็คือช่องทางการขายลูกเป็ดเนาะหลักๆของผมที่ขายทุกทุกสัปดาห์อยู่แหละ
ครับ
กับขายเป็นเป็ดขุนเป็ดขุนเนี่ยผมจะรอสักถ้าเป็นอีเลี้ยงเนี่ยผมจะขาย
เป็ดขุน
ช่วงประมาณสักสองเดือนสองเดือนครึ่งน้ำหนักเขาจะบ่เกินสองโลจะประมาณสองโลสอง
ครับ
สองโลสามจะบ่ฮอดสามโลดอกครับแม่นถ้าเป็นบาบารี่นี่จะเป็นบาบารี่ เอ่อจะขุนประมาณสัก สามสี่ เดือน
ครับ
น้ำหนักเขาจะอยู่ สามถึงสี่ กิโล
อืม
น้ำหนักเขาจะเขาจะหลายแหละแต่บาบารี่นี่จะขายเป็นกิโลครับที่นี่จะขายหน้าฟาร์มเนี่ยกิโลละแปดสิบ
ครับ แต่หลักๆในการสร้างรายได้ของฟาร์มก็จะเป็นเรื่อง ของการขาย ลูกพันธุ์
ใช่ครับลูกพันธุ์เขาออกทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
เดือนหนึ่งนี่ขายหลายบ่ครับจักโต
เดือนหนึ่งนี่สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ออกสักประมาณสองถึงสามร้อยตัวเพราะว่าฟาร์มบ่ทันได้บ่ทันได้ได้หลายครับบ่เห็น
ครับ
ออกสักสามร้อยตัวก็ สาม สี่ สิบสองประมาณพันกว่าตัวครับประมาณนั้นต่อเดือน
อ๋อ เดือนละพันเมื่อกี้น้องอาร์ตขายตัวละจักบาทประมาณ
ครับ สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าสามสิบห้าก็เดือนละสามหมื่นห้า
สามหมื่นสามหมื่นห้าสี่หมื่นแล้วแต่แต่รอบประมาณนั้น
ครับ ตัวเฉลี่ยหักค่า อาหาร
แต่ประมาณก็จะเหลือจักสองหมื่น
เออ ครับ
ประมาณนั้นครับแต่ว่าก็บ่ทันได้ขายซุ้มใหญ่เด้ซุ้มใหญ่ก็จะเป็นก่อนที่หลังครับ
ก็สิเป็น ครับ อืมเดือนหนึ่งกับสองหมื่นขึ้น
ครับประมาณนั้นพอได้อยู่
อ๋อ ครับแล้วจบมาทางไหนก็ได้มาเลี้ยงเป็ด
ผมจบคณะเกษตรเอ่อนวัตกรรมมขมาครับ
อ๋อจบสายเกษตรเลย
จบสายเกษตรสายเกษตร
แสดงว่ามาเกษตรอยู่แล้ว
มักมาเกษตรแล้วครับแล้วต้องต้องไปเรียน
ครับ ครับ
ครับผม เพราะว่าสาขาผมเรียนเขาเขาห่างเรียนเรียนกว้างแล้วเขาเดี๋ยวจะให้เขาหา
ครับ
เขาหาว่าเขาชอบตรงไหนอย่างเงี้ยครับก็จะให้เขาไปศึกษาเพิ่มแล้วเขาก็จะแบบบางเทื่อก็มีอาจารย์มาให้สอนเพิ่มนี่ก็มีครับผม
อืม ครับ อืม ก็เลยเอาองค์ความรู้ที่ของเรียนอะมาต่อยอดใน
มาต่อยอดเอ่อองค์ความรู้ใช่ไหมครับทั้งอาหารทั้ง
ในฟาร์ม
ทั้งหลักจะเป็นความรู้อาหารด้วยแล้วก็ความรู้การเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แล้วก็ความรู้การทำธุรกิจ
ครับ อืม ครับ
ว่าสาขานี้จะเป็นสาขาที่ทำธุรกิจนะครับเหมือนเกษตรเชิงธุรกิจประมาณนั้น
ครับ เฮ็ดเกษตรแล้วสิไปขายจั่งใดแม่นบ่ครับเชิงนี้บ่
งานครับ งานงานครับแมนแมน
อืมแล้วเราเอามาใช้หม้องใดครับในในฟาร์มเรา
ว่า เอ่อในฟาร์มผมแม่นบ่เริ่มแรกเนี่ย ผมผลิตพอผลิตผมผลิตเริ่มได้ปุ๊บผมก็จั่งสิเริ่มเริ่มหาลูกค้าเริ่มทำเพจ
อืม ครับ เฮ็ดยากบ่ ที่แรกมีคน กว่าสิมีคนมาซื้อเราจั่งซี้
ยากครับแรกๆอะผมก็ผมก็กังวลเนาะแบบอ้อเราเฮ็ดจั่งเงี้ยเราจะไปขายไสขายไสได้ลูกเป็ดอะก็ก็สิมีคนมาซื้อหรือเป็ดใหญ่จั่งซี้พอคลิปมันฟีดเนาะคลิปฟีดเพจดังแล้วก็เริ่มมีคนเข้ามาถามซื้อตั้งแต่อยู่ซื่อก็ขี่เข้ามาก็มีครับ
เออ ครับ อืม
บางคนก็ขี่รถมาแต่ร้อยเอ็ดหรือขี่รถมาแต่เอ่อบุรีรัมย์ขี่รถมาแต่ไอ้สุรินทร์จั่งซี้ก็มีครับขี่มารับมารับลูกเป็ดไป
อืม ครับ
หลายๆกับบางคนก็มาบ่ได้ผมก็จัดส่งให้จั่งซี้ครับ
ครับ ช่วงแรกแรกเฮ็ดยากบ่ กว่าสิมีคนมาซื้อเรา
ช่วงแรกๆเฮ็ดยากครับเพราะว่าช่วงแรกๆนี่ผมยังบ่มีความรู้เอ่อในการทำไข่ขนาดนั้น
ครับ
ก็จะมีลูกเป็ดตายไข่บ่ฟักไข่เสียไข่เน่าจั่งซี้หลายครับ
อืม ครับ
เพราะว่าผมผมก็ลองผิดลองถูกจนจนเสียไข่ไปประมาณหลายรอบอยู่ครับผม
<chuckles> ครับ กว่าสิมาเลี้ยงได้จนขายได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับกว่ากว่า
จำได้บ่คนแรกที่มาซื้อ
<laughs> คนแรกที่มาซื้อนี่เป็นลูกค้าเขาเขาขี่ผ่านมา
ครับ
เขาขี่ผ่านมาแล้วเขาเห็นป้ายแล้วเขาแบบว่าเขาอยากได้ลูกเป็ดเขาก็เลยลงลงมาถามว่าไอ้มีมีลูกเป็ดขายไหมผมก็เลยว่าตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะเป็นลูกเป็ดรุ่นแรกเลยที่ผมเพิ่งออกมา
อืม เออ
มื้อวานมื้อก่อน
ครับ
เพิ่งออกมาเมื่อวานมื้อก่อนบัดนี้เขาจะเขาอยากได้ร้อยตัวเนาะครับผมมีอยู่เก้าสิบตัวเพราะว่าตอนนั้นน่ะเอาไข่เข้าหลายเด้อครับแต่ว่าออกมาแค่เก้าสิบเพราะว่าผมยังบ่มีความรู้เนาะตอนนั้นมันก็ออกแค่นิดเดียวก็เลยได้ขายให้เขาแค่เก้าสิบตัวครับเขาก็เลยแล่นแล่นผ่านเส้นนี้ก็เลยนั่นไปขายพอดี
อืม มื้อนั้น มื้อนั้นได้เงินจักบาท
<laughs> มื้อนั้นได้เงิน
ขายไป
มื้อนั้นได้เงินก้อนแรกอะตัวละสี่สิบบาทก็ดีใจแล้วครับประมาณ สามสี่พันนี่แหละครับแม่นผมตั้งแต่ผมก็มีตัวใหญ่ผมก็จับให้เขาไปนำแถมๆไป
อืม <chuckles> ครับ
ครับ
อันนี้คือเงินก้อนแรกจากการเลี้ยง
แม่นครับก้อนแรกจากการเลี้ยงแล้วก็เริ่มเริ่มดีใจขึ้นว่ามีกำลังใจในการทำ
อืม
กับบ่เมื่อยจั่งซี้ครับ
ครับ
แม่น
หัวใจของการเลี้ยงเป็ด น้องอ๋าคิดว่าอยู่ มันอยู่หม้องใด
ผมเริ่มจากการชอบก่อนผมเริ่มจากการที่ผมชอบผมมักเป็ดเพราะมันน่ารักว่ะขาวดีงามกับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมผมเลี้ยงไก่เนาะผมก็มักไก่คือกันไก่กับเป็ดก็คือผมมักสัตว์ปีกนะครับก็เลยว่าเออเราก็ลองหาสิ่งที่เราชอบเนาะแล้วเราก็มาทำว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยอะไรมันทำเงินให้เราได้ด้วย
อืม อืม
เงี้ยเขาก็เลยแบบอ้อเลี้ยงลูกเป็ดก็พอขายได้ก็เลยลองลองทำเบิ่งพอทำเบิ่งปุ๊บมันขายได้ขายได้หลายด้วยอย่างงี้ครับก็เลยได้กับเออลงทุนเลยมาทำดีกว่าก็เลยได้ตู้ได้แม่พันธุ์แม่พันธุ์นี่ตอนแรกว่าจะบ่เอาไว้แล้วตอนแรกว่าจะขายแล้วครับเพราะว่าตอนแรกตอนแรกอะชุดนี้เป็นชุดที่ซื้อมาขุนเนาะขุนขายก็เลยลองแบ่งชุดเนี่ยเอามาเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์เบิ่งเพื่อที่จะเอาลูกเป็ดขายก็เลยเริ่มได้หลายแล้วครับ
ครับ ครับ อืม อืม แล้วทีนี้ข้อดีของการเลี้ยงเป็ด หรือว่ามาตัดสินใจเลี้ยงเป็ดเฮ็ดการเกษตรจั่งซี้ ดีจั่งใดครับ
ข้อดีมันน่ะคือเราแบบเป็นนายของตัวเอง
อืม
เราจะแบบบ่ต้องแบบไปกดดันไอ้คนอื่นกดดันเราจั่งซี้แหมครับเราก็ทำตามที่เราอยากทำก็คือเราวางแผนงานเองเลย
ครับ อืม
ก็คือเราทำแบบทุกมื้อให้มีความสุข
ครับ
แล้วก็หาเงินไปนำจั่งซี้ครับ
อ่ะถ้าท่านผู้ชมที่เบิ่งอยู่อยากมาซื้อเป็ดน้อยนำน้องอาหรือว่าอยากมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงหรืออยากมาสอบถาม
ครับผม
ติดต่อช่องทางใดครับ
ตอนนี้ช่องทางทางฟาร์มจะมีทั้งทั้งหมดสองช่องทางครับผมก็คือทางแฟนเพจ Facebook ชอโชคบุญยังฟาร์มครับผมและก็จะเป็นเบอร์โทรครับศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้าและก็อีกเบอร์หนึ่งครับผมจะเป็นศูนย์ หก ห้า แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หกครับผม
สำหรับท่านผู้ชมที่มองหาอาชีพนะครับการเลี้ยงเป็ดนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทางรายการอยากนำเสนอนะครับเนาะ
ครับ
อาชีพการเลี้ยงเป็ดอย่างกับบาบารี่
บาบารี่ครับ
กับมีเป็ดอีเหลียงนำนะครับเนาะแต่ว่าอีเหลียงเนี่ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวสิมาถ่ายโอกาสหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็ลองเอาไปศึกษาเบิ่งหรือว่าถ้าผู้ใดมักก็ลองติดต่อน้องอาเข้ามามาเรียนรู้มาสอบถามว่าน้องเลี้ยงจังใดแล้วก็มีการดูแลเป็ดจังไดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องอานะครับ
ครับผมเล็กน้อยครับเล็กน้อย ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ที่แบ่งปันเทคนิคแล้วก็สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ